ฮ่าฮ่าสวัสดีครับ ผมเฮียหมี ลูกน้องซินแสหมิงครับ วันนี้ผมมีภารกิจพาซินแสหมิงไปดูฮวงจุ้ยครับ และอาจจะไปไหว้พระต่อ เห็นซินแสหมิงที่ไหนเห็นผมที่นั่นครับ ฮ่าฮ่า
ลัคนาราศีมังกรทุกท่านครับ ดวงรายสัปดาห์ในสัปดาห์หน้านี้นั้นก็คือนับตั้งแต่วันจันทร์ที่1มีนาคม เรื่อยไปจนถึงวันอาทิตย์ที่7มีนาคม ต้องบอกว่าเปิดมาวันจันทร์ คุณไม่ค่อยแฮปปี้นักนะครับดูเหมือนกับว่ามันจะมีเรื่องจุกจิกรบกวนใจอยู่ ชาวลัคนาราศีมังกรช่วงวันจันทร์ก็อย่าไปตัดสินใจอะไรที่เป็นเรื่องสำคัญแล้วกันหรืออะไรก็ตามที่มันเข้ามาทำให้เราจุกจิกกวนใจถ้า ปล่อยวางมันได้ ออกห่างๆไปเลยครับอย่าเอามาใส่ใจมากนะครับเป็นไปได้ว่าอาจจะมีเรื่องจุกจิกกวนใจนะครับในช่วงวันจันทร์ที่1มีนาคม พอต่อมาถึงอังคารพุธก็เปลี่ยนแปลงในทางที่ดีขึ้นสบายใจขึ้น วันพฤหัสเป็นวันแห่งการทุ่มเททำผลงานหรือว่า ต้องทำเรื่องสำคัญสำคัญอะไรบางอย่างในวันพฤหัส แต่ก็เป็นวันพฤหัสที่ดีนะครับแม้ว่าจะมีภาระหรือว่าสิ่งที่ต้องทำมากอยู่สักนิดหนึ่งก็ตาม อย่างไรก็ดีครับชาวลัคนาราศีมังกรนั้นอย่างที่ผมได้บอกไปแล้วว่าคุณมีดาวเสาร์เป็นดาวเจ้าเรือน ดาวเสาร์ทับลัคนาราศีมังกรอยู่ได้ตำแหน่งเป็นเกษตราธิบดีและได้ตำแหน่งเป็นปัญจมหาบุรุษโยค ปัญจมหาบุรุษโยคนั้นหมายถึงดาวใดที่เป็น1เป็น4เป็น10เป็น7เป็น10กับลัคนาและเป็นเกษตรหรือมหาอุดได้ปัญจมหาบุรุษโยคของคุณดาวเสาร์ทับลัคส่งผลให้เกิดความมั่นคง ภาพรวมๆในชีวิตของชาวลัคนามังกรมีความมั่นคงมีความเป็นปึกแผ่นที่ดีนะครับ อย่างไรก็ตามนะครับในช่วงวันศุกร์วันเสาร์วันอาทิตย์นั้นมันเป็นช่วงที่คุณนั้นอารมณ์เปลี่ยนไปเปลี่ยนมา เดี๋ยวดีเดี๋ยวหงุดหงิดซึ่งนะครับมันน่าจะมาจากเรื่องของความรักหรือเรื่องส่วนตัวที่ทำให้อารมณ์ของเรานั้นมันเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาอยู่ทำให้มีเรื่องจุกจิกทำให้มีเรื่องไม่สบายใจเดี๋ยวก็แฮปปี้เดี๋ยวก็หงุดหงิดอะไรทำนองนั้น ส่วนในเรื่องของการเงินนะครับภาพรวมๆในสัปดาห์หน้านี้ดาวศุกร์นะครับได้โคจรไปอยู่กับดาวอาทิตย์ นะครับไปอยู่ในภพการเงินดาวศุกร์ย้ายตั้งแต่23กุมภาพันธ์แล้วนะครับแล้วก็อยู่ตรงนี้ไปอีกพักหนึ่งทีเดียวนะครับดาวศุกร์อยู่ในเรือนการเงินให้ความสำเร็จดีในเรื่องเงินเงินทองทองให้ความสำเร็จดีในแง่ของความเจริญรุ่งเรืองในเรื่องของการเงินมีโอกาสจะได้เงินพิเศษจากผู้หลักผู้ใหญ่หรือได้เงินพิเศษจากอะไรสักอย่างหนึ่งก็เป็นไปได้นะครับได้แบบไม่คาดฝันเพราะว่าไปอยู่กับดาวอาทิตย์ นะครับเป็นคู่สมพลดาวอาทิตย์มาจากเรือนมรณะก็คือมันได้มาแบบที่เราเองไม่ได้คาดคิดนะครับ อย่างไรก็ดีครับอย่างไรก็ดีดาวอังคารกับดาวราหูย้ายไปตีโกณร่วมธาตุนะครับเขาเรียกว่าร่วมธาตุดินกับชาวลัคนาราศีมังกร ทำอะไรต้องใจเย็นๆนะครับอย่าไปหงุดหงิดอย่าไปมีโทสะง่ายราหูกับอังคารที่อยู่ในภพนี้บางทีก็ทำให้เราจุกจิกและมีโทสะได้ง่ายอารมณ์เหวี่ยงใส่คนรอบข้างได้ง่ายเช่นกันแล้วก็ดาวราหูเนี่ยมันเป็นดาวเจ้าเรือนการเงินอยู่กับดาวอังคารให้คิดให้ท่องไว้เลยว่าเมื่อไหร่ที่เราหงุดหงิดเมื่อไหร่ที่เราวีนนะครับโชคลาภก็หายไปด้วยอันนี้เป็นเคล็ดลับตั้งแต่โบราณนะครับลองเอาไปปรับไปใช้กันดูก็ได้ในช่วงที่ดาวราหูกับดาวอังคารสัมพันธ์กันแล้วก็ตีกลร่วมธาตุกับชาวลัคนาราศีมังกรตรงนี้นะครับ ส่วนเมื่อกี้ผมได้เกริ่นในเรื่องของความรักไปแล้วบางส่วน นะครับว่าความรักของชาวลัคนาราศีมังกรนั้นมันจะสวิงสวิงอารมณ์ขึ้นขึ้นลงลง แล้วก็ในสัปดาห์หน้านี้นะครับต้องบอกแบบนี้ว่าเกี่ยวข้องกับเรื่องของความรักนั้นชาวลัคนามังกรคุณถ้าเกิดคบหากับใครอยู่ หรือมีแฟนอยู่หรือว่าคบหากับใครอยู่แล้วนะครับคู่ครองของคุณอาจจะทำอะไรบางอย่างที่ยั่วโทสะนะครับหรือทำให้คุณนั้นมีน้ำโหมีความไม่ค่อยพึงพอใจไม่สบายใจไม่แฮปปี้มีเรื่องขัดใจมีเรื่องจุกจิกใจเข้ามาแล้วยิ่งช่วงที่อังคารกับราหูมันไปตีโกณร่วมธาตุดินเนี่ยอารมณ์เราจะขึ้นง่ายด้วยไปดูให้ดีนะครับสำหรับคนที่มีแฟนหรือมีคู่อยู่แล้ว ส่วนคนที่ยังโสดนะครับในช่วงจังหวะตรงนี้นะครับดาวนะครับดาวราหูกับดาวอังคารตีโกณถึงลัคนาจะชอบใครจะคบใครดูให้ดีนิดหนึ่งอย่าทำอะไรด้วยอารมณ์หรือเอาอารมณ์เป็นที่ตั้งเพราะเดี๋ยวมันจะมีโอกาสผิดพลาดได้ง่ายส่วนคนที่มีแฟนอยู่ที่ผมบอกอะช่วงนี้ก็จะไม่ค่อยได้เจอกันแล้วก็มันจะมีเรื่องจุกจิกหงุดหงิดทำให้ไม่พึงพอใจทำให้มีโทสะนะครับก็ขอให้ชาวลัคนาราศีมังกรทุกท่านโชคดี
สำนักมังกรทอง ซินแสหมิง ขงเบ้งเมืองไทย ให้คำปรึกษา ศาสตร์แห่งฮวงจุ้ย โหงวเฮ้ง Astrology การเลือกใช้เลขเบอร์โทรศัพท์มงคล